นี้ผมอยู่ใน TOYOYA ALPHARD ครับ วันนี้เรามาจัดชุดใหญ่เลยครับ จอ Android ตรงรุ่นครับ พร้อมกับลำโพง Audison ครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นหน้าหลังของ Voce นะครับ ให้ mid bass ทรงพลังจริงครับพลาดไม่ได้ครับ PDP E แปดร้อย ของ Alpine ครับ ให้กำลังขับถึง เจ็ดร้อย วัตต์เลยครับ พร้อม tuner asuka ครับ รองรับความเร็วสูงสุดครับ กล้องรอบคันครับ สามร้อยหกสิบ องศาครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดครับ ตบท้ายด้วย MBQ ครับ ซับหลุมอะไหล่ครับ ลึกสุดใจครับ แล้วก็ damp ของ Ground Zero ครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ ตามชมครับสักครู่เดียว ในส่วนของประตูหน้าขวา Alphard นะครับ เราก็ใส่ลำโพง audison voce นะครับ พร้อม DAMP Ground Zero ด้วยครับ โอเคครับ ในส่วนของประตูสไลด์นะครับ เราก็ใส่ audison voce ครับ แล้วก็ DAMP Ground Zero ด้วยครับ โอเคครับ ในส่วนใต้เบาะซ้ายนะครับ เราก็ใส่ processor ของ Alpine ครับ PDP E แปดร้อย ครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของซับหลุมอะไหล่นะครับ เราก็ทำแผงนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ โอเคครับ ซ่อนหลุมอะไหล่อย่างดีครับ ลึกสุดใจครับ เนี่ยแล้วเราก็ปิดแผงไว้นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ครับ ในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยครับ ตรงรุ่นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอีกส่วนหนึ่งครับ นี่ครับ บริเวณใต้กระจกมองข้างนะครับ นะครับ แล้วก็บริเวณเหนือป้ายทะเบียนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ สวัสดีครับก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Alphard เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับอ่า YouTube นะครับ แล้วก็จะมี Netflix ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Alphard เป็นที่เรียบร้อยครับ เราสามารถ split screen ได้นะครับ Alpine ครับ PDP E แปดร้อย ครับ เราสามารถดังเบาได้เลยครับ หรือดังเบาจากวงพวงมาลัยได้เหมือนกันครับ ดี อาร์ ซี ใหญ่ยักษ์ทีเดียวครับ นะครับ สามารถดังเบาได้เลยครับ สุดล้ำจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
Did you have to go to jail and put your house up for sale? Did you get a good lawyer? I hope you did
Audison voce ครับ
Hope you find the right man who fix it for you. I Are you shopping anywhere? You change the color of your hair. Are you busy?
โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังอีกแนวนึงครับ
And do you have
มาฟังอีกแนวนึงครับ เราสามารถ split screen นะครับกลับฝั่งได้เลยครับ นะครับสามารถนะครับดังเบาได้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ
ปล่อยฝนโปรยโปรยย้อยย้อยชายคาฟ้าฟ้าไกลไกลใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื่นละอองคงเป็นเพราะลมหอบฝนมา เขียวเขียวทิวยาวมะพร้าวทิวทิว ลมไว้ใบปลิวทิวพร้าวเอ็นพอซับแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้หนาวหน้ามอง เมฆคลึ้มมาเสียงลั่นฟ้าดังเสียงกลอง ลั่นดังฟังรับสอดคล้องทำนองหยาดฝน เป็นเพลงปราณโรยโรยหล่นลงทั่วพื้นดิน ฝอยฝนซาซาฟ้าฝนเศร้าเศร้า เงาเงามีเพียงเสียงฝนเคยชินลมพัดแผ่วแผ่วค่ำแล้วไอดินกลิ่นชุ่มดินชื้น ชื่นใจ
Audison Voce ครับ Bose Alpine ครับ PDP E แปดร้อย ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับได้ทำการติดตั้งในส่วนของ tuner ของ asuka ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ รองรับความเร็วสูงสุดครับ
แล้ว
นะครับ
ท่านจะไม่หายโกรธ
สามห้าเจ็ดเก้าครับอมรินทร์ทีวีครับข่าวสดรายวันครับไม่มีรายเดือนครับท่านผู้ชมครับ
ที่เขาแปลงลาดมีการฉลองโฮลีเจ้าค่ะ ดังนั้นจึงได้เชิญพวกเราไปร่วมงาน
รอบดวงตาเอ่ยร่องน้ำหมากรูขุมขนหรือสีผิวต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นกับใบหน้าของคุณยาวไปถึงคอแบบนี้
ยังไม่พอนะครับคันนี้นะครับเพิ่มในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ
ทั้งหมด
ภาพนี่คมชัดทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นยังไงบ้างมีการเปลี่ยนแปลงหรือเป วันนี้
เป็นคนที่ทาครีมที่เซ็กซี่มากอะเห็นปะปุ๊บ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 แล้วก็ออก
คือขอท้าให้ทุกคนแบบว่าได้ลองอย่าเชื่อนะคะ
เราก็ทำสวิตช์ไว้ด้วยนะครับ
อย่าเชื่อปุ๋ยปุ๋ยมาพูดแบบนี้อย่าเชื่อถ้าคุณไม่ได้พิสูจน์เอง วันนี้พิสูจน์นะคะพิสูจน์ว่าไตรจีน่ากระปุกแดงแบบนี้มันสามารถช่วยคุณได้หรือเปล่า
นี่ครับ คมชัดทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ปุ๋ยมากับสิทธิพิเศษที่จะมอบให้แบบหนึ่งปีหนึ่งครั้งกับนิวเยียที่มันจะมาพรากผิวที่สวยๆของคุณให้กลายเป็นผิวเสียๆกับหลายๆคน
โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งลำรางดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ
ฟังดีๆนะคะ
ศูนย์หกสาม สี่เก้าแปด หกหนึ่งหกแปดขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ